เมื่อพ่อแม่ฝรั่งดูโฆษณาไทยที่เซิงที่สุดเกี่ยวกับครูไทยไปดูกันว่าเขาจะยังไงบ้าง
ผมขอฝากเด็กคนนี้เป็นพิเศษนะครับคุณสุ
ค่ะผอ.
พ่อแม่ก็มาเลิกกัน ไม่รู้เวรกรรมอะไร ฝากด้วยนะคะครู เชาสวัสดีครูสิ เชา
งั้นเดี๋ยวหนูขอพาเชาเข้าไปในห้องเรียนนะคะ
เชิญครับ
เชาไปเรียนกันนะ
วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะ เพื่อนของเราชื่ออะไรครับ
เฮ้ย ไม่รู้จักชื่อตัวเองว่ะสงสัยจะติ๊งตองว่ะ
สุเมธเบาๆหน่อย เพื่อนของเราชื่อเชานะ งั้นเชามานั่งตรงนี้ละกัน ทุกคนเปิดหนังสือจ้ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสี่เหลี่ยมนะ เรียกว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นครูแล้วใช่ไหมเชา เราเจอกันแล้วนะ ดูนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
คุณภาพการศึกษามันรวมถึงกระบวนการพัฒนาครูตั้งแต่ประถมเลยนะ
เชา เชาหยุด เชา เชาหยุดลูกเชา เชาเดี๋ยวหยุด เชา อุ๊ย
It's because his teacher wasn't there.
Mm-hmm.
เชา
ครูกลับมาแล้ว
ครูกลับมาแล้วจ้ะ
อืม
แรม 13 ค่ำเดือนยี่เป็นการนับวันแบบไหนคะ แล้ว 14 มกราคม 2542 เป็นการนับวันแบบ
พฤหัส เอ้ย ติงตองอ่ะ
สุเมธ ต่อไปเปิดหน้า 115 ค่ะ
ติงตองติงตองติงตอง
ผอ.ไม่ดูแลเด็กปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงล่ะฮะ
ใจเย็นๆสิครับ
เด็กผิดปกติอย่างเงี้ยจะให้อยู่กับเด็กปกติได้ยังไง
ต้องไล่ออกยังไงก็ต้องเอาออก เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวจะให้เรียนด้วยกันได้ไงคะผอ.เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์เด็กปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ชาวไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะคะ ตอบครูชาว 14 กันยา 2542 เป็นวันอะไร
อังคาร
22 ตุลา 2542 เป็นวันอะไร
ศุกร์
8 ธันวา 2542 เป็นวันอะไร
พุธ
17 มกราคม 2543 เป็นวันอะไร
จันทร์
แบบนี้เหรอคะ ที่เขาเรียกว่าปัญญาอ่อน
ให้ผมได้เรียนต่อ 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 ให้ผมได้เรียนต่อ
That's awesome.
That's pretty cool.
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
That's awesome.
That's pretty cool.
That was good that that teacher didn't give up on him.
Well, yeah, and she put in the time to figure out what was going on with him and then dealt with him at his level.
To, yeah. Yes, instead of just giving up on him, she learned what he needed and connected with him.
Exactly. Exactly.